ไทม์ไลน์แห่งทรราช ฮุนเซนกับความหลงอำนาจ ความมั่งคั่งของครอบครัว และการโฆษณาชวนเชื่อออนไลน์ ตอนที่ 1 เส้นทางจากทหารหนุ่มในกองทัพเขมรแดง เด็กหนุ่มอายุไม่ถึง 20 ปี เดินลัดป่าพร้อมปืนพาดบ่า เขาร่วมรบในยุคที่ดินแดนกัมพูชากลายเป็นสนามประหารของประชาชนตัวเอง ภายใต้ระบอบที่ฆ่าคนเป็นล้าน เขาคือฟันเฟือง แม้จะเล็ก แต่เขามีเลือดเปื้อนอยู่ในร่องฟัน ปลายทศวรรษ 1970 ฮุนเซนเปลี่ยนข้างครั้งแรก จากเขมรแดงไปเข้ากับกองกำลังฝ่ายเวียดนามที่เตรียมโค่นพลพต สำหรับผู้ติดตามเขาคือผู้รอดชีวิต สำหรับศัตรูเขาคือคนทรยศ แต่สำหรับตัวเขาเองมันคือก้าวแรกสู่การเป็นผู้เล่นที่ไม่เคยเลือกข้างใดจริงๆ นอกจากข้างของตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของรูปแบบที่จะนิยามเส้นทางชีวิตเขา เปลี่ยนข้าง รวบอำนาจ และบดขยี้ผู้ที่ขวางทาง แม้ปัจจุบันโซเชียลมีเดียของเขาจะวาดภาพให้เป็นผู้นำของประชาชน แต่วันแรกในชีวิตการเมืองเผยให้เห็นชายที่พร้อมจะทิ้งสหายได้เร็วพอๆกับการทิ้งความจริง โปรดติดตามตอนต่อไป